โอ้ยมึงหยัง
พี่ซันนี่
หึ
มาเดียวเนี่ย อีแม่จะเขงเอาผัวนะ
โอ้ย ไปยากอย่าง จดเลยค่ะ
ไปโจดผายที่ไหน
เมียนคนพี่หูจัก โล
ฮะ
แงวอันหลัด
ไอ้ใหญ่ ไอ้อย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเนี้ย
เข่ามัน
อ๋อ
แงวมันก็ได้แบบก็ได้อยู่แปลมึงไปเอานะ
แล้วมันรวยป่ะ
เอ๊ะอันนี้ปีมาห้าประกาศแต่มันแงวมันหมออีนี่แงม เจือปีนี้
อ๋อ เออเออเออความหล่อนี่รับรองอยู่แต่ความรวยนี่น้องต้องไปศึกษาเองกะ
เจือเจือ ศึกษาเองค่ะปีมาฮับประกัน
เอ๊ะปัจจัยอย่างอ่ะพี่ซันนี่กับอีแม่สั่งมาให้เอาหล่อๆรวยๆให้มันเลี้ยงมึงกุ้มเลี้ยงกูกุ้มอีแม่สั่งมาว่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะเจ้าตุกใจขนาดไปเนี่ย
โอ้ก็ครบไปก่อนกะ มันไม่รู้กูได้สอนนะ
เออเออ
กำเดี๋ยวหมดทุกเดี๋ยวละ
ไอ้หยอง เออเอาก็เอาเจ้าจะเอาพี่ซันนี่ว่ะน่ะ
นี่ มึงจะเอามากูแปลไปส่ง
เอาไปส่งเจ้าไปส่งกำโอ้ดีๆนะไอ้เราอีปีไปบอกขึ้นมันตัวแหน่
ไป โอเค
สุ่มสี่สุ่มห้าจะให้เจ้าเข้าไปเจ้ากลัวกะ
ไปกูจะแปลมึงพอเลือกคนเดียวไปไป
อันของไอ้แล้วละกันบอลเตียง
อ๋อ แล้วละครับมันกำลังเนี่ยแล้วบัดเดียวเนี่ย
อ๋อมันแล้วก็ตั้งนี้เนาะ
เนี่ยมึงหาละไอ้ไว้เนี่ย นี่น่ะ
อ่ะก็ได้อยู่นะ
ไอ้ไว้เนี่ย
อ๋อได้อยู่เนาะ
อันเนี้ยพี่ซันนี่
ไว้
ที่มันเหลือเนาะ
เจ้านี่แหละ
ครับลองลอง
โอ้สมยางเขาดีแต่
ไอ้ไว้
เจ้า
ไอ้ไว้
โอ้ สวัสดีครับพี่ซันนี่
เจ้าดีค่ะ
โอ้นี่ปลาไข่มาเนี่ยเหรอ
หลานปี้
โอ้หลานกะ
มันแมวเฮือนท่านมันง่อมแปรมันมาซ่อเอวนี่
งามอย่างปี้มันแต่
เอ้ยแม่มาเอ้ย
โอ้ไปกล่องผมไม่อย่าง
ชื่อน้องจินดาอี
โอ้น้องจินดากับน้องจินดาสวัสดีคร
เจ้า
สวัสัดีเจ้าไอ้
บ
เจ้าก็สนใจพี่พ่องกะ
ไว้
สมัยแต่พี่คนนี้มันงามเจอปี้ปะเนาะ
เลิศ อู้กันนี้เด้อพี่ไปเกี่ยงแง่งัวก่อน
เฮ้ยไปละ
ตามสบายเอาฝากไว้กำเผื่อข้อมันตัวเด้อ
อันนี้กะ มันมีแฟนเตอร์อีก
บ่มีเจ้าไอ้ไว้
กับพี่ซันนี่ไปดูบอกว่าตัวมันมีแฟนเตอร์
ก็บ่มีนะแกโอ้ยกับ
มาเชื่อลูก
จะมาซ้อเอาบ่เดียวนะแกไอ้ไว้แต่แก
แต่อี เอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นนะกัน
โอ้ไปฟังยุบแต่กะ
เอ้าจังปีโอ้จังปีกะ มันมีแฟนแต่
แต่เนี่ยเจ้า
ไอ้มีก็หน้าตาแต่บ่เคยถึงวันนี้นะ
แล้วไอ้ไว้กับบะหมี่กาแฟนอ่ะ
มีเจ้า
อ๋ออันหาก็ให้เปิงกันแล้วเนาะไอ้ล่ะ
ไอ้ซ้ำบะหมี่เข้าของกับเงินคำมีกะเอ็นสำคัญจะติดประจำมาน้องไว้
โอ้
มีเตี้ย หากินนะกับซอขึ้นเหนือกันล่องใต้เงินก้อนใหญ่พี่ก็ยังไม่มี พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่ควายสละอาไม่มีจะให้น้องเขี่ยมันก็ม้วนเหลือทนอึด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 
มีลูกคออ่ะแต่
ไม่ลูกคอเลย รักน้องมาตั้งนมนานหาเงินทำงานหัวประมุนจนจน เมื่อมีเงินน้องบ่ต้องมาบนเป็นแฟนคนจนมันม่วนเกินนะคืนหุ่ง นารีไอ้บ่มีเงินแต่กำลังไอ้มีเนี่ยการกระจัดดีจดบัญชีกระจัดเก่ง
แต่ว่าไอ้ลอยจะล่นตอยสักกำมีกะเอ็นสามคันจะเอาอย่างมาเลี้ยงต่อ
ก็ก้อยหากันไปกันแม่มันเหย
บ่มีเงินแสนกุ้มกะแตงไว้ก่อนจินดาอีน้องก็ซ้ำเป็นคนจน
แต่อี
น้องก็เป็นคนจ
อะไรวะ
น รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่มีแต่หีบบอใบไม้ไม่มีถ้าพี่จะขี่ต้องไปที่ลับตาค
อะไร
น
จื้อมาแต่อี
แต่กะ น้องรักพี่ตั้งนมนานละไทยหน้าทำงานใจนี่จนปนความหักของเฮาคงบะลมใจนี่ปนจะฮือห่มเต็มตี
อะไร
แถมกำไอ้บ่มีเงินขอให้มีกำลังมาอยู่ต้อยกันจะปันได้อุ้มละออ
อัลโหล
แม่น้องเคยได้หลานนะไอ้เหยเข้าใจมาช่วยกันแปลงได้ไว้เนอะ
ข้าได้แต่อี เอ๊แล้วจะไปติดประจำได้อย่างไรฮะ
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องไปเจรจากับแม่น้องกับอันก่อน
ต้องถามพี่ซันนี่นี่ก่อนก่อน
<laughs> ต้องผ่านด่านหลายด่านอยู่เนอะ
กาเป็นว่าปี้ตัวได้เป็นมือกีตาร์ด้วยกา
ได้หมดเจ้า
อ๋อกระโดดบอกนี่นะ
<laughs> ไม่ว่าอันกะ
อ๋อกามาได้ยินกะ ฮะ <laughs> โอ้แต่ว่าเป็นว่านี่ต้องผ่านหลายด่านอยู่
ผ่านหลายด่านอยู่กับเจ้า
ต้องผ่านด่านปี้ตัวแฮม
ผ่านด่านปีก่อน
โอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเนอะ
ฝากตัวนะเจ้า